เอาละครับท่านผู้ชม และวันนี้ก็มาถึงกับมหาโคตรทีมบอร์ดสองทาง จริงๆแล้วผมทำน่องไก่มาเยอะแล้วแต่ผมจะไล่ลงที่มันไม่ใช่น่องไก่นะครับ เพราะว่าน่องไก่มันไม่มีแล้วนะ <laughs> น่องไก่หาย และนี่คือมหาโคตรทีมบอร์ดสองทาง แต่ละคนก็ไปแกะเซตกันเอาเองในนั้นแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็มั่วอยู่นะ <laughs> เพราะไม่ง่วงนอนนะครับ ในตอนอัดคลิปนี้เนี่ย ง่วงนอนกันมาก เพราะว่าเป็นช่วงรีบอร์ดแล้วนะครับ รีบอร์ดแล้วก็เป็นช่วงที่ลงก่อนจะเจ็ดโมงเช้านะครับ ถ้าเราลงติดแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวบอร์ดมาโดยไม่มีข้อกังขาเลยฮะเอาง่ายๆคือไม่ต้องเดินไปดูบอร์ดแล้วเพราะบอร์ดมันรีนะครับ มาเรามาดูกันนะครับผม และนี่คือมหาโคตรทีมสองทางที่สำคัญสองทางนี่มันเป็นธาตุแล้วนะมันเปลี่ยนนะครับผมมันเป็นตัวละครธาตุทั้งหมดไม่มีแอร์คือธาตุล้วนๆเลยแต่เอากิฟฟินไปทำไมไม่รู้เหมือนกัน เออจริงๆเอากิฟฟินมาผิดนะครับเราควรที่จะเอากิฟฟินหกดาวแต่ในคลิปนี้ดันเป็นกิฟฟินเจ็ดดาวซะงั้นนะเดี๋ยวอ้าวเราจะไม่โทษใครทั้งนั้นนะครับเพราะว่า เราง่วงกันแล้ว <laughs> เพลียเอาละครับท่านผู้ชมและจังหวะนี้ในช่วงต้นเกมนั้นเราก็ทำการปั๊มตัวเงินไปแบบเรียบๆใช่เราจะทำการปั๊มตัวเงินก่อนและตัวละครที่การช่วงแรกนั้นก็คือ มหาเทพเงาจริงๆแล้วก็ปล่อยพวกนี้วิ่งเข้าบ้านไปก่อนนะครับใช่เข้าบ้านไปเลยเพราะไม่มีตังค์นะวางประทีปเงามันราคาหกร้อยขึ้นใช่ไหมพอเราได้เงินมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้เทพเงาการต้นเกมนะครับซ้ายขวานี่ไงฮะหนึ่งตัวด้านซ้ายเอ๊ะนี่มันด้านขวาไม่ใช่วะ และนี่คือเทพเงาด้านขวาหนึ่งตัวแล้วก็ซ้ายตรงนู้นหนึ่งตัวนะครับผมก็ใช้เทพเงาสองตัวนะฮะในการกันต้นเกมนะครับนี่แล้วก็จะมีด้านนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมไม่ให้มันลุดยังไงล่ะมันก็ตีแบบโบ๊ะบ๊ะไปเรื่อยๆนะครับนี่มีตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะและฝั่งเรานะ ก็ปั๊มตัวเงินไปแบบไล่ล่าเลยทีเดียวครับผมแบบข้อตึงเอาละครับท่านผู้ชมตัดข้ามโฆษณากันสักครู่นะฮะ <laughs> จวบมาก
Edit เหมยช็อปและแล้ววันนี้กับบริการ Edit เหมยแบบสุดตึง ไอ ดี สุดเทพ blox fruits หรือว่า ไอ ดี สุ่มต่างๆหรือ ไอ ดี โค้ด ไอ ดี เงินติด ไอ ดี All Star หรือสุ่ม ไอ ดี ต่างๆในเกมและ ที่สำคัญเลย เราเน้นทั้งฝั่งของ All Star Tower Defense กับ ไอ ดี สุดตึงไก่เทพแบบตึงๆใครที่มองหา ไอ ดี เริ่มต้นการเล่นแบบตึงๆแล้วแล้วก็เราขอแนะนำ Edit เหมยกับ ไอ ดี ไก่ติดเจ็ดดาวแบบเท่ๆดูดิครับเวลหนึ่งร้อยไปลกส่องได้สบายแถมมีเขาเรียกว่ามี cooler ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอเชี่ยไม่ใช่ธรรมดาคือเยอะมาก <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันจะน้อยๆนะครับแต่เลื่อนลงมานี่มียั่งเยอะเลยทีเดียวใครที่มองหาไอดีเล่นกับเริ่มต้นสุดเทพก็สามารถมาที่ร้าน Edit เหมยกันได้นะดูดิมีทั้ง Stardust ติดด้วยคือเยอะมากเลื่อนสุดจอยังไม่หมดอ่ะ <laughs> เลือกดูเอาละกันเยอะเกิน
และแล้วก็ตัดมาในช่วงตึงในช่วงที่ห้าสิบเก้า wave ผมก็ทำการวางตัวละครก่อนและตอนนี้ผมปั๊มตังค์ได้ถึงยี่สิบล้านแล้วเราจะทำการวางกัดไว้ทางซ้ายและทางขวาบริเวณตรงนี้แบบพอดีพอดี เออนี่เลยนะครับและทำการอัพตันไปเลยและนี่คือปัจจัยสำคัญในมหาตัวแบกโคตรๆถ้าไม่มีกัดคือบ้านระเบิดแน่ๆกัดโหดกัดโหดและนี่คือตัวละครโนหนึ่งตลอดกาลในใจของผมไว้ไว้ว่าจะจัดตัวละครอันดับหนึ่งในการลงบอร์ดแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะเออจริงๆเราจะต้องแยก damage กับ support นะครับเออจริงๆมันต้องแยกกันบอกว่ามันต้องแยกตัว support กับตัว damage นะครับถ้าไม่มี sup เราก็แห้งถ้าไม่มี damage เราก็แห้งเหมือนกัน สรุปแล้วเราจะจัดอันดับได้ยากมากเราต้องจัดอันดับเป็นตัวละคร damage หลักและตัวละคร support นะครับอย่างนั้นมันจะ แห้งกิฟนั่นเองและตัวละครที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ตัวละคร warp นะครับ support นั่นเองจริงๆวางตรงนี้ก็ไม่ถูกเราต้องวางที่ที่กันได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับผม นี่ อือหือ แล้วก็วางไว้อย่างนี้และผมจะทำการรอทั้งสองฝั่งไม่ไม่ใช่มันคือหมีผมจะทำการหมีทั้งสองด้านเลยทีเดียวครับผมผมจะวางให้ผมเนี่ยถนัดที่สุดเลย <laughs> ไม่งั้นผมจะแห้งได้นะครับและนี่ผมจะทำการวางหมีทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะครับนี่ และก็ด้านนู้นด้วยผมต้องหมีทั้งสองด้านเลยเหรอใช่ ผมจะต้องยืนบนนี้แล้วก็หมีทั้งสองด้านนี่ครับการ์ดฝั่งนี้แล้วก็เทพเงานะครับเมื่อเทพเงาการต้นเกมเสร็จและเมื่อวาง slow ต้นเกมเสร็จแล้วก็ทำการวางเทพเงาไว้ตรงนี้นะครับกับการ์ดและฝั่งนู้นก็วางเทพเงาแล้วก็กับการ์ดเหมือนกันนะครับที่สำคัญเราต้องให้เครดิตด้วยนะเซตนี้เป็นของโกสเตอร์นะครับผมที่สำคัญคือแม่งตึงนะ <laughs> ตึงเจี้ยเลยเอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้ใน wave ที่หกสิบห้า ผมก็วางตัวละครไว้เรียงแบบนี้นะครับที่สำคัญตัวหยุดเวลาก็ต้องมีทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับและโอบิโตะก็ต้องวางสองฝั่งอีกด้วยใช่ผมต้องวางโอบิโตะสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดไปเลยให้มันตันปุ๊บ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 นี่มันต้องติดไฟนะที่สีดำแบบร้อนแรงนะครับผมและก็ฝั่งนี้ก็ต้องวางโอบิโตะด้วยแต่เงินผมน่าจะพออยู่แล้วแหละ แต่แนววางตรงนี้เลยแล้วก็อัปเกรด นี่ตอนนี้ผมวางโอบิโตะแต่อัพไม่ได้ไม่มีตังค์ไง <laughs> ผมก็ต้องยืนไข่เหี่ยวอยู่บนนี้แล้วก็รอตังค์ไปอีกเนิ่นนานได้ยาวนานใช่แล้วผมต้องรอตังค์ไปอีกเนิ่นนานได้ยาวนานมากๆและผมจะอัพโอบิโตะตัวนี้ให้ตันและพอมีเงินเหลือผมก็ต้องจะวางโอบิโตะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ต้องอัพให้มันตันแล้วก็ไปวางนู้นแล้วก็โอบิโตะตันอีกตัวหนึ่งก็ประมาณนั้นนะครับผมและนี่คือสุดยอด damage หลักกัส and โอบิโตะและเทพเงาทั้งสองฝั่งเลยเยี่ยม
Two hours later.
เอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้ใน wave ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเราจะทำการปิด auto skip ออกไปและทำการฆ่ามันให้หมดแบบนี่เลยทีเดียวแต่ตอนนี้มันก็ยากลำบากเขาเอากิฟฟินมาทำไมไม่รู้ไม่มีแอร์แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับมันยังไงมันตีไปเข้าอยู่แล้วนะครับผมจะทำการเอามา slow ขับขำกันหลุดแล้วกัน และแล้วผมจะทำการเคลียร์พวกนี้ให้หมดโดยการหยุดเวลาทั้งสองฝั่งห้ามทับกันเด็ดขาดต้องคุยกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับผมผมจะทำการเดินเข้าล็อกคือล็อกทางยาวนี้ฮะให้รอกลับไปด้านหลังแบบรวดเร็วไม่อย่างนั้นมันจะหลุดมานะครับผมก็จะลำบาก <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่งรอสองฝั่งเลยเจ้า เฮ้ยเอาละครับผมต้องตั้งสติให้ดีแล้วก็รอสองฝั่งแล้วอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับผมนี่เมื่อเอาง่ายๆคือกูดาวไม่ทันเลยเนี่ย เชื่ออะไรเนี่ย แล้วตอนนี้ครับมันก็เริ่มวิ่งหน้าตั้งกันมาแล้วอยู่ด้านหน้าครับผม แล้วก็ต้องเคลียร์ให้หมดอย่างรวดเร็ว และตัวแบกของเรานั่นก็คือการ์ดนะฮะอ่าตีติดเลือดแตกเป็นไหลลินกระจุยกระจายหมดเลย ถ้าเราเอากิฟฟินหกดาวมาแล้วน่าจะติดได้ไกลกว่านี้แต่ก็ช่างมันเถอะบอร์ดมันจะรีแหละ และจังหวะนี้แหละครับ มันก็วิ่งเข้ามาทางโค้งสุดท้าย หรือเกือบจะสุดท้ายล่ะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทางโค้งสุดท้ายไอ้เหี้ยมาเส้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลืออีกสองเส้นแล้วก็เข้าไป เอาง่ายๆกันเลยนะครับ ทีเด็ดของตัวละครที่วิ่งไวนั้น เมื่อวิ่งไวมันก็จะย้อนไก่ ใช่มี มีคนตึงๆเขาบอกมาครับผม ใช่นะครับ นี่คือกฎนะครับผม ถ้ามอนวิ่งไวก็จะย้อนไก่ด้วยนะมามันก็จะเข้าบ้านแล้วเราก็กดกันบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาจังหวะนี้แหละเออ แข็งไม่ไหวติง <laughs> แล้วก็วิ่งครับตุ๊ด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 นี่ครับโอ้โหจะเข้าบ้านแล้ว ผมนี่ถึงกับเสียวจี๊ดกันเลยทีเดียว และแล้วก็การบ้านดันออกไป และตัวละครที่วิ่งมาด้านหลังก็จะมารวมกันกระจุกอยู่ตรงอ่ะเส้นขอบฟ้าขอบฟ้าพ่องมันเนี่ยครับมารวมกันกระจุกปุ๊บ และ ที่สำคัญเลย ก็รอ monster รอ monster รอกันบ้านหมดเว้ยเอาละครับรอกันบ้านหมดเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมไอ้เหี้ยลองมาดูว่ามันโดนรอหรือยัง เออไอ้เหี้ยมันยังไม่โดนรอครับ มันยังไม่โดนรอครับท่านผู้ชม ไม่มีสัญลักษณ์รอบนหัว และตอนนี้ทำการย้อนไปฮะ ย้อนไปปึ๊บไอ้เชี่ยย้อนโอ้ยไอ้เชี่ยโยนโยนหยุด <laughs> ไอ้เหี้ยโยนเกมไอ้เหี้ยโยนเกม ผมไม่รู้ว่าใครหยุดนะครับ ตอนนี้เขาก็เถียงกันใน Discord อย่างรั่นเลยทีเดียวไว้ใครหยุดฟะผมก็เลยทำการรอจิ้มเข้าไปที่เบ้าหน้า ให้มันเดินอีกทีเท่านั้นผมจะทำการรอขยับเท่าเห็บหมากันเลยเดียว ขยับนิดเดียวก็มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว และจังหวะนี้นะครับ เส้นไคสแม็กเฮ้ยเฮ้ยเกือบเด็ดจริงๆเลือดมันน้อยปล่อยเข้าบ้านไปแล้วก็ชนะอยู่ดี เอาแล้วเข้าบ้านไปเลยน้องบ้านพี่ยอมรับชะตากรรมชีวิตทุยและจังหวะนี้ครับเริ่ม wave ใหม่แล้ว และ wave ที่หนึ่งร้อยสองแล้วก็ทำการเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็ไล่เคลียร์ไปก่อน และเราก็ไปเปิด auto skip อีกรอบหนึ่ง
อือหือเราก็ตัดมาในช่วงตึง ตัดมาในช่วงไคลแม็กเคลียร์ wave หนึ่งร้อยสี่
ตอนนี้ตัวละครที่เลือดเยอะมากๆ เอาละครับเราจะมาเคลียร์ wave นี้ยังไง แล้วมาดูกัน และตอนนี้ต้องปิด skip เคลียร์ wave หนึ่งร้อยสี่ไปก่อนนะครับ เราต้องเคลียร์ wave นี้ให้ได้ แล้วก็เปิด auto skip ยาวเลย แล้วมาดูกัน
นะครับ
จะเข้าบ้านอยู่แล้ว แล้วก็กดการบ้านออกไป เปิดด่านบ้านออก และก็รออีกแล้ว โอ้จริงๆมันมันมีตัวติดย้อนป่าวะ ถ้าไม่มีตัวติดย้อนนะครับ เราจะทำการขายตอน burn ให้หมด และทำการย้อน แล้วก็ห้ามโยนเด็ดขาดนะครับ ห้ามหยุดเวลาตอนมันย้อนเพราะว่ามันจะเดินได้ไกลขึ้น นี่เลยครับ และรอ sunburn หมดนะครับผม เราจะย้อนออกไปนะฮะ ตึ๊ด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 นี่ตัวติดย้อนมันก็จะเดินสวนมาแบบนี้ เพราะว่ามันโดนย้อนไปแล้ว มันย้อนได้แค่ครั้งเดียว และตัวนี้มันก็ต้องน่าจะตายอยู่แล้วนะครับ ตายแหละ ดูจากสภาพไม่น่ารอด ดูครับตอนนี้มันก็เดินมาเป็นกระจุกนะครับผมเดินกระตับมันโดนหยุดเวลา แล้วเข้ามาอีกจึ๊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 ก หยุดอีกแล้วเพราะต้องหยุดเวลาทั้งสองฝั่งนะครับต้องแบ่งกันดีๆห้ามหยุดเกินฝั่งกันนะครับไม่อย่างนั้นแตกไอ้แตกแน่ๆและ ก็มาถึงอีกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่มาถึงไอ้ โอ้โบะเข้าบ้านเนี่ยเลือดมันน้อยเกินและนี่แหละครับในการเคลียร์ตรงนี้เลือดมันน้อยเกินและเปิด auto skip ยาวไปเลย รอดแล้ว จริงๆเราสละเลือดบ้านเพียงเล็กน้อยเพื่อให้เราอยู่รอดขึ้นแล้วก็ทำการขาย interval ตรงนี้ทิ้งให้หมดและทำการวางใหม่ตัวละหนึ่งวินาทีใช่แล้วพอทำการวางใหม่ตัวละหนึ่งวินาทีแล้วเนี่ยมันจะ stun มอนตรงนี้แบบว่ามันมันไม่ได้ stun ไอ้เหี้ยมัน slow ไอ้เหี้ยมึงหลอนเหี้ย <laughs> มันจะ slow แบบเป๊ะๆนะครับทุกหนึ่งวินาทีวางเข้าไปเจ็ดตัวนะครับผม มันก็จะเป๊ะมากๆกันเลยทีเดียวจริงๆหกตัวก็พอแล้วแต่แต่วางเยอะๆกันนี่แม่งหลุดนะครับผมเมื่อวางเยอะเสร็จแล้วผมก็ต้องขึ้นไปบนฝั่งนี้เหมือนเดิมนะ จริงๆคาตาคุริก็ต้องสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับใน wave ที่หนึ่งร้อยหก monster มันก็จะวิ่งไวมากๆในด่านนี้ เห็นแล้วเจ็บจี๊ดเสียวจ๊าดกันเลยทีเดียววิ่งไวจริงๆแล้วตัวนี้ก็โดนย้อนนะครับฟึบย้อนตัวข้างหน้าไปก่อนนะครับเพราะว่าข้างหน้าโดนย้อนเดี๋ยวมันก็ตายอยู่ดีนะมันใกล้ แล้วก็ดูตัวละครที่เลือดเยอะออกมา แล้วก็ทำการที่จะรอ warp ยังไงแล้ว เดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมตอนนี้มันก็เดินแบบลุบลับลุบลับแล้วก็โดนหยุดไปเรื่อยๆอย่างนี้ และเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่นก็คือ การที่จะรอเวลา warp ตัวนี้ up ไปตันดีๆขาดอีกตั้งห้าแสนไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย และตอนนี้ก็รอเวลาครับ รอเวลาที่ต่างฝั่งต่างหยุดเวลาแล้วก็มาด้านท้ายเพื่อทำการกดพุชชิเบลงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ในเอล ทำการย้อนเข้าไปข้างหลังอีกแล้วก็ยื้อเหมือนเดิมจึ๊กจึ๊กจึ๊กจนกว่าจะได้ หนึ่งร้อยกว่า wave ไอ้มันก็เป็นหนึ่งร้อยกว่าแล้วนี่หว่า เฮ้ยแล้วแล้วก็หลุดมาเป็นกระจับใน wave หนึ่งหนึ่งหนึ่งเพื่อจะเข้าบ้านอย่างดีที่สุดจะเยี่ยมกูอัพโอบิตูตัวสุดท้ายได้ตันแล้วเพราะว่าเงินมาพอดีเอาละครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันว่าเราจะยื้อได้แบบสุดๆหรือไม่ไม่ไม่นี่กดไปเลยกดทุกอย่างที่มีให้หมดและมันก็จะหม่งบ้านแล้วแต่ก็ยังนะ เห็นแบบนี้ก็เสียวไส้ทุกทีและตอนนี้ครับผมก็ดันออกไปแบบตึงๆฮะเมื่อดันออกไปแล้วเราก็รอเวลาอีกแล้ว เฮียมอนมาเยอะจังวะจริงๆเราก็จะย้ายกลับไปข้างหลังอีกทีนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเรายังมี ไม้เด็ดนี่ก็คือไม้เด็ดในการเคลียร์มอนยังไงเล่าไอเซนจังเมื่อดันออกไปอีกนะครับปุ๊บย้อนไปไกลมากเพราะว่าวิ่งไวแล้วกับย้อนไกลเมื่อย้อนไปไกลแล้วไอเซนเคลียร์มอนตายเป็นกระจุกกันเลยทีเดียวโบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะเละหมายถึงไอเซนนะเละไอ้เหี้ย ไอเซนตายหมดเฮ้ยแต่ก็ดีนะครับฆ่าตัววิ่งไวด้านหน้าเป็นหลายตัวกันเลยทีเดียวครับถือว่าตายหมดนะฮะและตอนนี้ครับก็เดินมาเป็นกระจุกแบบนี้ก็ยื้อกันดีๆฮะใน wave ที่หนึ่งร้อยสิบสี่แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เดินมาเรื่อยๆแบบปึ๊กกึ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 กเฮ้ยเฮ้ยเอาซะเยี่ยวเหนียวเยี่ยวเล็ดกันเลยทีเดียวบ้าด้าเออจะเข้าอีกแล้วแล้วเราก็หยุดเวลาครับจึ๊กทีเดียวหน้าบ้านพอดีหำแทบแทงหน้า แทบจะหายใจไม่ออกแล้วลมแทบจะเป็นลมจับปุ๊บย้ายไปหมดเน่างงย้ายหมดอย่างนี้ก็คือ skill ของพุชชิเบลงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ในเอวนะฮะแต่ข้อเสียของเขาก็คือมอนเลือดก็จะรีกลับมาเหมือนกันครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยดันไอเซนนี่ยิ้มปี <laughs> ยิ้มปีก็เฮียแล้วและตอนนี้ครับเดินออกมาเป็นกระตับอีกแล้วครับเราก็ทำการยื้อต่อไปเพราะว่ามอนมันวิ่งไวมากๆกันเลยทีเดียวเฮ้ยแย่แล้วและแล้วนะครับนี่คือล็อตสุดท้ายของเราที่เราจะยื้อนะครับถ้ายื้อตรงนี้ไม่อยู่บ้านเราก็จะแตกกระจุยหายเป็นเม็ดที่เต็มล่อล่อเต็มแข้งกันเลยทีเดียวบอกกระจายเป็นเม็ดติดฝาบ้านเละไอ้ขี้แตกแน่ๆเอาละครับท่านผู้ชม เอาละฮะเลี้ยวเข้ามาแล้วผมจะทำการรอก็กดไปเถอะ <laughs> กดกดไปเถอะมีกดก็กดไปซะผมก็ทำการวาร์ปวาร์ปวาร์ปทิ้งไปนะครับผมจริงๆการฆ่าตัวข้างหน้านี้ไม่ใช่อะไรครับเราจะฆ่าตัวที่ติดสถานะทุกอย่างข้างหน้าทิ้งไป ใช่แล้วเพราะว่ามันไม่สามารถย้อนวาร์ปได้อีกแล้วครับผมตัวที่อยู่ข้างหน้านะ เพราะว่าเราใส่ทุกอย่างใส่สุดหมดเชื่อเบื่อทวงกันหมดแล้วดูดิสัญลักษณ์แม่งเต็มหัวหมดแล้ว <laughs> และคนที่ทำหน้าที่ทันจิโร่ก็วางเบิร์นหน้าแบบรัวๆทั้งสองฝั่งก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยยกเว้นตูตูสบายสุดแล้วโอ้ยเซตนี้สบายจังเลยเฮ้ยเอาละครับจะเข้าบ้านอีกแล้วฮะแทบจะหามจิ้มก็มาดูกันนะครับว่ามีลูฟี่อยู่เอาจริงๆครับผมเอาโหโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเอาละครับตอนนี้ลูฟี่ครับ skill ลูฟี่ปั๊มหัวใจดันออกเรียบร้อยแล้วก็วิ่งเข้าไปหน้าตั้งอีกรอบนี้จะยื้อได้อีกแค่ไหนตอนนี้ใน wave ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าครับตึงๆวิ่งเข้ามาปาดหน้าลาลำแข้งเฮ้ยจะเข้าบ้านอยู่แล้วแย่แล้วครับท่านผู้ชมวิ่งมาหน้าตั้งงี้ไม่น่ามีอะไรกันเหลือแล้วโอ้โห เฮ้ยแย่แล้วเลยตอนนี้บอกคำเดียวว่าถูกขิดแน่นอนแต่ไม่เป็นไรเราน่าจะติดแล้วครับมาที่ใน wave หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว เยสเค ติดว่า เฮ้ยถ้าเรามีกิฟฟินหกดาวรับรองตายหายเรียบแน่นอนตรงนี้ครับผมแต่ไม่ได้มาแม่งลืมได้ไงวะ <laughs> เอากิฟฟินเจ็ดดาวมาเฉยเลยมาทำเพี้ยอะไรเนี่ยและตอนนี้ไม่เป็นไรครับถือว่าเราจะไม่มีตัวหนึ่งตัวเราก็ติดอยู่ดีเพราะว่า เออติดอะเออนะไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันโบเฮือบานแตกกระจุยนะครับหมอไม่รับเย็บแน่นอนเข้ามาทะลวงดักแบบนี้พี่แสบร้อนถึงทรวงในแน่นอนโอ้โหเลือดบ้านกระจุย <laughs> ไม่เหลือเฮียอะไรแล้วเฮือหมดก๊อกครับผมออกไปเลยครับผมรับตัวบอดแบบรวดเร็วนะ เห็นแล้วมันซีดว่ะ และตอนนี้ผมก็กลับเซิร์ฟบีอย่างรวดเร็วนะครับไม่พูดมากปรับเหม็นเข้าไปรับตัวละครแบบรวดเร็วไม่งั้นอาจโดนปาดได้และเข้ามาแล้วแล้วก็ไม่ต้องดูบงดูบอร์ดอะไรทั้งนั้นน่ะรู้แน่ๆว่าติดแน่นอนงานนี้มีเฮเข้ามาโอ้โหขึ้นมาเต็มขนาดนี้กดปุ๊บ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 รับหมดเรียงขั้นไปเลยอื้อหือ หวานเจี๊ยบ ไหนได้อะไรมั้งเนี่ยโอ้โห ยังแจ่มก็อยู่ในเว็บสุ่ม Jinkung นะเออ แหลมแหลม
มองหาตัวเทรดเบิ่มเบิ่มคือลือแบบโกโจ หรือว่าท่านประธานเบิ่มเบิ่มน้อยลง เออจริงๆมันควรจะเบิ่มเบิ่มกว่า และเอฟเฟกต์อลังการสุดแสนหล่อเท่ให้เลือกสรรอีกมากมายว้าวแล้วก็มีตัวละครสุดแหร่และเอฟเฟกต์สุดอลังการอีกด้วย ต้นไม้มีงูพันข้าวหลามพันและเอฟเฟกต์ตัวละครแบบกวนส้นตีนก็มีเหมือนกันนะจ๊ะและเอฟเฟกต์ใหม่ก็มีหลายเอฟเฟกต์ที่อยู่ในนี้ก็สามารถสุ่มได้ที่เว็บ Jinkung ชอบจริงๆมันก็เป็นตัวสุ่มไข่ธรรมดาเนี่ยครับมีให้สุ่มทั้ง ไอ ดี อาร์ วี เลยนะและไข่หนึ่งร้อยนั้น ในนี้เมื่อลดความเกลือก็มีกิกกี้เยอะเกิน แต่ก็คัดสรรเอฟเฟกต์สวยๆทั้งนั้นนะเออ คุ้มเกิน